สวัสดีครับวัยรุ่นออสตาในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับผมนะที่อยู่ในโหมดไอเซนนะครับผมนั่นก็คือเจ้าดาไซนะครับผมจากการ์ตูนเรื่องบังโก้เซด็อกนะครับคือพี่ก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับเรื่องนี้นะครับผมถ้าใครเคยดูก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปภาพหน้าปกอนิเมะมาให้ดูแล้วกันนะเผื่อใครอยากไปค้นหาดูต่อนะครับประมาณนี้นะครับตัวที่อยู่บนไหล่นะครับเป็นประมาณนี้ก็คือเป็นตัวที่พี่เพิ่งแลกมานะครับถ้าทุกคนอยากได้นะครับก็ต้องมาที่ตรงนี้นะครับตรง Infinity แล้วก็ที่เราแลกไอเซนกันนั่นแหละนี่นะครับมันจะชื่อว่า Unhuman นะครับใช้ทั้งหมด 36G ในการแลกนะครับอันนี้พี่แลกไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะโอเคหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชื่อในเกมชื่อว่า Unhuman นะครับก็คือแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือไร้มนุษยธรรมนะทุกคนนะตัวละครตัวนี้นะครับเป็นธาตุน้ำนะทุกคนแล้วก็จะเห็นว่ามันไม่มี damage อะไรเลยนะเว้ยทุกคนแล้วก็มีแค่ระยะ 50 เนาะแล้วก็มี category 6 ตัวนะครับ Attack ขึ้นไหล boost 15% กับ boost เงิน 10% นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา EVO นะครับสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือตรงนี้นะครับ มันอ่านว่าอะไร Mysterious Necklace นะครับผมก็คือเป็นเหมือนสร้อยคอนะครับก็คืออยู่ตรงนี้แหละนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน 3G นะครับตรงเนี้ย 3G นะครับก็คือใช้ทั้งหมดกี่อันนะเมื่อกี้มันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ทุกคน 33 อันนะครับก็เอาเท่าไหร่ 33 นะครับ 33คูณ3นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่เอามันไม่คูณให้อ่ะคูณ 3 ก็คือทั้งหมด 99G นะครับบวกของตัวดาไซอีก 36 นะครับ นี่นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการ EVO นะครับก็จะใช้ทั้งหมด 135G ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรารีวิวร่างนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวพี่รีวิวร่างนี้ให้ดูก่อนนะครับทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยว่ะไปเจอในโหมด training นะครับทุกคนนะไปกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมด training นะครับพี่ spawn มอนออกมา1ตัวนะครับเลือด100ล้านนะครับทุกคนพี่ก็จะวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเอาตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันครับนี่ครับเมื่อเราวางลงไปนะครับมันไม่โจมตีนะครับตัวละครไม่สามารถขายได้ด้วยนะทุกคนต้องอัพขั้นก่อนอารมณ์น่าจะเหมือนหางเทนงูนะครับต้องอัพขั้นไปก่อนนะครับอัพขั้น250ไปนะครับมันก็จะแยกร่างมา1ตัวนะครับอันนี้คือร่างแยกนะครับหน้าตาของร่างแยกนะครับทุกคนแล้วก็อัพอีกหนึ่งทีนะครับมันจะเป็นมันเขียนว่าอะไรเนี่ย Hitman 2นะครับ Hitman 2ใช้เงิน500นะครับอัพขั้นอีกทีนึงก็จะมีอีกหนึ่งตัวแยกมาตรงนี้นะครับอารมณ์เหมือนหางเทนงูเลยนะทุกคน mechanic อ่ะอัพอีกหนึ่งทีนะ500นะครับก็จะแยกไปอีกหนึ่งตัวนะก็คือแยกร่างมาทั้งหมด3ตัวนะครับทุกคนคล้ายๆหางเทนงูเลยนะทุกคนประมาณนี้นะ ตัวแรกที่แยกมาก็คือตัวนี้นะครับอัพขั้นตัวนี้ไปก่อนเลย2ทีนะครับนี่นะครับ damage อยู่ที่ 1,070,000นะครับ2วิโจมตีนะครับเอ้ยตีเร็วนะครับทุกคน2วินะครับโจมตีระยะ100นะครับถือว่าไม่เร็วนะครับถือว่าไม่เร็วส่วนตัวมันเองทำอะไรไม่ได้เลยนะครับได้แค่ร่างแยกมาเฉยๆนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือตัวที่2นะครับอัพไปเลยนะครับตีติดเลือดไหลนะครับตัวนี้ตีติดเลือดไหลนะครับรูปแบบเป็นแบบทรงโคนนะครับทรงกลวยแบบนี้นะครับเล็กๆแบบนี้ damage 950,000นะครับแต่ว่ามันตีติดเลือดไหลไง ระยะถือว่าดีอยู่นะครับทุกคน120 6วิโจมตีนะครับติดเลือดไหล5ครั้งใน8วิเนาะแล้วก็อีกคนนึงมันถือ RPG เว้ยทุกคนนี่มันถือ RPG เว้ยนี่มันถือปืนอะไรบ้างวะทุกคนก็จะมีถือ RPG นะครับไอตัวนี้มันถืออะไรอะ snipe ป่ะวะถือ sniper ป่ะที่ถือปืนกลหรือเปล่ามองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวลอง control ดูไอตัวถือ RPG นะทุกคนอัพขั้นไปก่อน ตัวนี้ตีแอร์ได้นะครับ รูปแบบเป็น circle นะครับ damage เยอะที่สุดนะครับ2,446,000 วิโจมตีระยะ 100 นะครับ เดี๋ยวพี่ลอง control ดูดิว่าได้ปะ control ได้ไหมพี่ลอง control ดูหน่อยนะ จะได้เห็นกันชัดอันนี้เป็นปืน RPG นะครับ นี่ RPG เก่าๆนะครับทุกคนแล้วกด stop ไป อีกตัวหนึ่งปืนอะไรมาดูกัน อีกตัวหนึ่งปืนอะไร อันนี้ปืนอะไรทุกคน ช่วยกันดูหน่อยปืนอะไรครับทุกคน ใครรู้สามารถพิมพ์ชื่อปืนบอกได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับปืนนะครับมี scope ด้วยไม่แน่ใจว่ามีเขียนติดเปล่าว่าปืนอะไรนะครับทุกคน อารมณ์เหมือนเป็น sniper แหละดูจาก scope นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ปืนอะไรนะครับ คนแรกนะครับ Hitman 1นะครับ Hitman 1ปืนอะไรวะ เอ้ยปืนกลนะทุกคนนี่ปืนกลธรรมดาปะเนี่ยปืนกลธรรมดานะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นปืนกลนะครับ อันนี้ปืน snipe นะแล้วก็ RPG นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับทั้ง3ตัวแบบนี้เลยเท่ดีว่ะ เป็นธาตุน้ำหมดเลยนะทุกคนนะ เป็นธาตุน้ำหมดเลย เดี๋ยวเราลอง buff 300%ให้ดูแล้วกันนะครับ buff 300%ให้ดู buff 300%แล้วนะครับ damage จะเป็นยังไงมาดูกัน นี่นะครับ4ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับ4ล้าน ตัวนี้ก็ไม่มีนะระยะ60นะครับ ตัวนี้3ล้าน8นะครับนะ heat 2นะครับ แล้วก็ heat 3อยู่ที่9ล้าน ตัว RPG แรงสุดนะครับ RPG นี่อยู่ 9 ล้านนะครับรองลงมาก็เป็น snipe นะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่รองลงมาก็เป็นตัวปืนกลนะ แล้วก็ตัว snipe นี่เบาสุด เบาสุดแต่ว่ามันติดเลือดไหลนะ ถ้านับเป็น damage เลือดไหลมันน่าจะแรงที่สุดแล้วล่ะ เออโอเคปะโอเค แล้วก็เดี๋ยว buff 250%ให้ดูนะครับทุกคน buff 250%นะครับ มาดูกันนะครับ ตัว heat 1นะครับ heat 1 3.77 นะครับ ส่วน heat 2นะครับ 3.35 แต่ว่าติดเลือดไหลนะ ติดเลือดไหล 5 ครั้งนะครับ ถือว่าแรงสุดนะครับ มันก็แรงตามชื่อนะ เรียงลำดับไปนะทุกคน เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้โห โทษที ไอ้นี่หมดพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวต้องอัดคูณ 3 พี่ไปปรับคูณ 3 ไว้ไง มันเลยแบบแหมให้ดูได้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวรอตรงนี้ cooldown เสร็จก่อน เดี๋ยว buff ให้ดูใหม่นะครับ แป๊บนึงนะ อ่ะ ตรงนี้จะเสร็จละ รอก่อน รอก่อน ตอนแรกมัน 9 ล้านใช่ปะ buff 300 มัน 9 ล้าน เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้ buff ธรรมดานะ buff 250 ธรรมดา จาก 9 ล้านกว่าก็เหลือ 8.5 นะครับทุกคน ตัวนี้นะ RPG ระยะ 120 ตัวนี้ระยะ 144 ตัวนี้ระยะ 120 นะ ตัวนี้ตีไกลสุดนะครับ ตัวที่ใช้ snipe เนี่ยตีไกลสุดนะครับ นี่เป็น snipe ตีไกลสุด แต่ว่าพี่ไม่ได้เปิดแอนิเมชันให้ดูดีกว่าขอโทษทีลืมเปิดแอนิเมชันทุกคน เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันก่อน นี่เราก็ลืมเลยเชดโดโคตรเท่ทุกคน มีเสียงด้วย เปิดเสียง 50ได้ปะมีเสียงแบบชักปืนเสียงยิงอะไรแบบนี้มีด้วยทุกคน นี่ไอ้นี่มันใส่ลูกกระสุนด้วย แล้วมันก็ตั้งยิง RPG เว้ย ไอ้เหี้ยทำโคตรดี <laughs> นี่ทุกคนดูที่มันหยิบลูก RPG มาจากด้านหลังแล้วมันก็ยิง โคตรเท่ อันนี้ปืนกลเนี่ยปืนกล อันนี้ snipe อันนี้ snipe เป็น snipe นะ snipe ชัดเจนนะอันนี้ปืนกลยิงรัวสังเกตที่มันยิงรัว ชอบ RPG สุดแล้วทุกคนโคตรเฟี้ยวเลย โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไป EVO กันดีกว่านะครับเลยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะทุกคนไปกันเลยนะครับโอเคทุกคนมาครับผมมาเรามา EVO กันดีกว่า ก็อันดับแรกพี่ก็ต้องถอดตัวมันออกก่อนนะแล้วก็พิมพ์คำว่า UN นะครับ UN นะน่าจะขึ้นแล้วนี่นะครับ UN ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็สิ่งที่ต้องใช้นะพี่ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมด 33 อันก็คือจะใช้ทั้งหมด 99G นะครับทุกคนไป EVO เลยนะครับผมทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นร่าง 6 ดาว เอ้ยมัน 7 ดาวนี่หว่าทุกคนเป็น 7 ดาวเลยนี่หว่าเมื่อกี้อ๋อมันเป็น 6 อยู่แล้วนี่หว่าอ๋อ EVO ขึ้นมาเป็น 7 ดาวเลยนะทุกคนแล้วก็ 7 ดาวเนี่ย สามารถ EVO ได้อีกหนึ่งขั้นก็คือขั้นนี้เป็นร่าง shiny นะทุกคน special นะคือ shiny นะก็ต้องไปฟาร์มคิวมาก่อนนะครับทุกคนเนี่ยคิว5,000นะทุกคนประมาณนี้ ก็คือ Book of Ending นะครับทุกคนก็หาได้จากตรงนี้แหละนะครับทุกคน นี่ Book of Ending ก็คือตรงนี้ เนี่ย 5G นะครับก็ใช้ทั้งหมดกี่อันนะเมื่อกี้ พี่ขออนุญาต equip มาก่อนแล้วกัน ใช้ทั้งหมด 23 อันนะครับ 23 อันคูณ 5 ได้กี่ G วะ เดี๋ยวคำนวณก่อนดิ23 นะครับ 23 คูณ 5 115G พี่มีอยู่ 216G น่าจะพอดีเลย โอเค พี่เหลือๆเลย โอเคนะครับทุกคน อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจริง ๆ แล้วคุณสมบัติทุกอย่างมันน่าจะเหมือนกันนะครับ ร่าง shiny กับร่างตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มี G นะครับ เล่นแค่ร่างนี้ก็ได้นะทุกคน อันนี้ร่างธรรมดาก็จะเป็นแสงสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ทุกคนแสงสีฟ้าๆแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับนะชื่อก็จะเป็นวงเล็บแบบนี้นะทุกคนนะ175 แล้วนะเป็นธาตุน้ำเหมือนเดิมแล้วก็มี skill นะครับทุกคนแล้วก็ ค่า cost นะครับ1,500เนาะ damage 13,900 5วิโจมตีนะครับทุกคนระยะโจมตีอยู่ที่ 50 นะครับแล้วก็ category 6 ตัวนะครับขึ้นไหลเนี่ย boost attack 20% boost เงิน 15%นะครับ ถ้าเกิดเราจะ EVO ไปแบบspecial ตรงนี้พี่ก็พูดไปแล้วนะ ต้องคิว5,000 แล้วก็ไปเก็บBook of Ending มานะครับทุกคนนะ ทั้งหมด 115G ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะผมว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับผมสำหรับ 7 ดาวเนาะร่างธรรมดานะครับ ไม่มี blessing เนาะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมด training นะครับพี่ spawn ออกมา 1 ตัวเนี่ยเลือดที่ spawn ประมาณ 17,850,000นะครับประมาณนี้พอนะ โอเค แล้วพี่ก็จะทำการจางอุ้ยทุยแต่พี่จะวางเจ้าดาไซตรงนี้นะทุกคนนะโอเคป่ะคือจริงๆเนี่ยพี่ควรจะ spawn Elemental ให้ทุกคนดูนี่หว่า คือดาไซนะทุกคนมันเป็นตัวที่สามารถตี Elemental ได้นะครับคือมันไม่มีบอกนะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เองเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ ตัวไหนวะ Elemental นะครับ spawn ออกมาแบบนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอตัวนี้มันหลุดระยะไปนะทุกคน คือมันจะทำ damage กับ Elemental เนี่ยคูณ 2 นะครับ ทุกคนจะเห็นว่า damage 16,700เนี่ยจริงๆมันตี Elemental นะมันจะตีเข้า 30,000 กว่านะทุกคนนะประมาณนี้แอนิเมชันเป็นการยิงปืนประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นธาตุน้ำเนาะประมาณนี้ รูปแบบเป็น circle ไม่ใช่ดิรูปแบบเป็นทรงโคลนนะครับ เป็นทรงโคลนแบบนี้นะครับทุกคน โอเคปะอัพขั้นที่ 1 นะครับ ใช้เงิน1,600 damage เป็น 53,900 นะครับทุกคนนี้นะ อัพขั้นที่2นะครับผม damage เป็น 129,000 cooldown จาก 5 วินะครับเป็น 6 วิระยะโจมตีจาก 50 เป็น 75 นะครับแล้วก็มีแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคนใช้เงิน 2,500 นะครับนี่นะครับรูปแบบเป็น circle แล้วนะครับตรงนี้นะครับนี่ อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรนะทุกคนพี่ก็พยายามจะดูแล้วแต่ก็พี่ไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรเหมือนกัน <laughs> พี่ไม่รู้เหมือนทำอะไรมันเป็นเวทมนต์เหรอหรือไงวะมันก็ไม่ใช่ปะ อันนี้นะครับตี Elemental ได้นะทุกคนเห็นปะเลือด Elemental ลดลงนะครับ 17.37 นะครับดูนะครับเห็นปะ 17.11 นะครับเลือดมันลดลงนะแต่ว่ามันไม่ได้บอกนะครับว่ามันตีติด Elemental เนี่ยเกมมันก็ไม่บอกนะคือเราต้องรู้เองซะงั้น หรือมันบอกในอัปเดตว่าพี่ก็ไม่ได้เข้าไปดูด้วยประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคปะเอาขั้นต่อไป damage เป็น 215,000นะครับใช้เงิน 4,500 นะครับทุกคน แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับอัปเกรด4นะครับ damage จะเป็น 575,000 ระยะจาก 75 เป็น 100 นะครับมีแอนิเมชันใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนใช้เงิน 10,000 นะครับ รูปแบบกลับมาเป็นทรงโคนอีกแล้วนะครับจาก circle นะครับแอนิเมชันนี้ค่อนข้างสวยนะทุกคนนะ นี่นะครับเห็นปะตีพวกนี้ได้นะครับตี Elemental ได้นะครับทุกคน นี่แอนิเมชันค่อนข้างสวยเลยนะครับอันนี้ขั้นเนี้ยแอนิเมชันสวยดี ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะครับไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะดูใกล้ๆดูใกล้ๆเนี่ย เป็นการต่อยอะไรสักอย่างนะเป็นต่อยคลื่นพลังอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะทุกคนโอเคป่ะเอาขั้นต่อไปนะครับขั้นที่5นะครับ damage เป็น 1,150,000 เป็นไฮบริดตีแอร์ได้นะครับใช้เงินอยู่ที่21,000นะครับทุกคนนี่นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราจะเล่น late story นะครับก็อัพประมาณขั้นนี้ก็ได้แล้วนะทุกคนใช้เงิน 41,000นะครับเล่นได้ประมาณ damage 10,000 กว่าไอ้1 ล้านกว่านะครับทุกคนแล้วก็มันจะวางได้กี่ตัวลองวางดูหน่อยนะครับขอลองวางดูประมาณ5ตัวแล้วกันนะครับ ถ้าวางได้5ตัวเนี่ยก็แปลว่าวางได้8ตัวนะครับทุกคน โอเคป่ะประมาณนี้นะครับทุกคน อัพขั้นต่อไปนะครับขั้นนี้น่าจะเป็น infinite นะครับใช้เงิน2ล้านนะทุกคน damage จะเป็น8ล้านนะครับ cooldown เป็น8วินะครับจัดไปนะครับทุกคน รูปแบบการโจมตีนะเป็น full AOE นะครับทุกคนก็คือศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยโดน damage ทั้งหมดครับเป็น full นะเห็นป่ะเนี่ยเป็น full เลยนะครับโดนทั้งวงนะครับถือว่าดีอยู่ แอนิเมชันเป็นใหม่นี่แอนิเมชันใหม่นะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแสบตาชิบหายเลย นี่แอนิเมชันก็ถือว่าสวยนะแต่พี่ชอบให้พี่อยากให้มันยิงปืนมากกว่า เนี่ย มันพูดคาถาอะไรด้วยคือพี่ไม่เคยดูการ์ตูนไงทุกคนถ้าเกิดน้องคนไหนเคยดูแบบพออธิบายได้ว่าเขาทำอะไรก็อธิบายได้นะทุกคนนะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนใต้คลิปนี้ได้เลยโอเคป่ะ เรามาขั้นต่อไปนะทุกคนนะขั้นต่อไปก็คือ ขั้นที่7นะครับ damage จะเป็น 9,590,000นะครับทุกคนเป็น Fall of Man นะครับขั้นนี้เป็น skill นะครับใช้เงิน3ล้านนะครับทุกคน ประมาณนี้ ตอนนี้ damage เราจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ 9.59 นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ Elemental นะครับเลือด17ล้านเนี่ยโดนทีเดียวหายนะครับทุกคน ทุกคนดูนะ นี่นะพวกนี้นะเลือด17 ล้านครับ ถ้า damage คูณ2มันต้องหายเห็นปะทีเดียวหายเลยนะครับ ทีเดียวหายเลยนะครับ เอางี้กันเพื่อให้เห็นภาพกันจะชัดเดี๋ยวพี่ control ตัวละครไว้ ถ้าพี่ control เนี่ยมันจะไม่โจมตีใช่ปะแล้วพี่ก็เสกออกมา นี่พี่ก็เสกออกมานะครับทุกคน แล้วพี่ก็กดโจมตีนะครับเลือด17.8 นะครับทุกคน เห็นว่าหายเลยครับ 17.8 หายไปเลยนะครับทีเดียว เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกมอนธรรมดานะทุกคนมอนธรรมดาเอาเป็นแบบตัวธรรมดาแล้วกันตัวธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนแบบนี้นะ ถ้าตัวแบบนี้มันจะตีเข้าแค่9ล้านครับ 9.59 นะทุกคน เห็นปะอันนี้ไม่โดน2เท่านะ แต่ Elemental โดน2เท่าประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ทีนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเสกมอนออกมาทุกตัวเลย ให้ดูว่า skill มันทำอะไรได้ จริงๆ skill มันก็คือการล้างสถานะของ monster นั่นแหละ อารมณ์เหมือน ลอครับทาฟาก้ารอนะครับ แล้วก็เหมือนตัวอะไรอีกอะลิโมรุอะครับ ที่เราเอาไว้ล้างตัวโคลนกันนะทุกคน พี่จะเสกทุกชนิดออกมาเลยครับหนึ่งตัวนะทุกคนทุกชนิดออกมาเลย นี่ทุกชนิดเลยนะ ทุกชนิดเลยทุกชนิดเลยนี่กี่นี่หมดยังวะ มันมองไม่เห็นอะน่าจะยังไม่หมดนะครับทุกคน ไปอีก passive regenerator อันนี้อะไร elemental นะครับ lead นะครับ แล้วก็ armor นะครับตัวเกราะ แล้วก็ตัว non ตัวสุดท้าย โอเค นี่คือทุกชนิดที่เราเสกได้นะครับ ในเกมนี้ออกมาแล้วนะทุกคนนะ ที่สามารถเสกได้ในโหมด training นะครับ จากนั้นนะครับกด skill Fall of Man นะครับทุกคน เปี้ยงนะครับ เห็นปะโดนล้างกันไปหมดนะครับ ทุกตัวโดนล้างหมด ยกเว้นพวกนี้นะครับ ตัวเกราะตัวแอร์นะครับ แล้วก็บอสนะครับ mini boss ที่ไม่โดนนะครับ ทุกคน เห็นปะพวกนี้ไม่โดนนะครับ แล้ว skill เหมือนจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเองนะ คือพี่รอ cooldown ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ กดใช้อีกรอบหนึ่งมันไม่ได้แล้วอะมันไม่ล้างให้แล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าใครล้างได้ 2-3 ครั้งนะครับ บอกพี่ด้วยนะ <laughs> ทำไมพี่กดใช้ได้แค่ครั้งเดียววะทุกคน ประมาณนี้นะครับ damage อยู่ที่ 9 ล้านกว่านะครับ ทุกคน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ทำการ buff 300 ให้ดูแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเสกขั้นนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวทำขั้นนี้ไว้ให้ดูด้วยนะครับ ขั้นนี้นะครับ นี่ขั้นที่ใช้เงิน 40,000 นะครับทุกคน ส่วนขั้นนี้นะครับ ใช้เงิน 5,180,000 นะครับ ขั้นนี้นะครับ 1 ตัวใช้เงิน 5,180,000 เริ่มที่ buff 300%ให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะครับ Buff 300%นะครับทุกคน damage นะครับ ขั้น max จะอยู่ที่ 38 ล้าน3แสนระยะ 120 นะครับ ส่วนขั้นนี้อยู่ที่4ล้าน6แสนระยะ 120 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงินต่างกันเยอะนะครับ เงิน 40,000 กับเงิน 5 ล้านนะครับ ที่ใช้เงิน up ต่างกันเยอะนะครับทุกคน โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็น buff 250% นะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตขายตัวนี้ก่อนครับ buff 250% จากอุราฮาระคิสึเกะนะครับ มาดูกันว่าจะเป็น damage เท่าไหร่นะครับ มับเข้าให้นะครับทุกคน เมื่อกี้ 38.3 นะครับ เหลือ 33.3 นะครับนี่ระยะ 120 เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ 4.6 เหลือ 4.03 นะครับ ระยะ 120 เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบตัวนี้เป็น full AOE นะครับ ขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็น full นะ ส่วนขั้นนี้นะครับ ขั้นที่ 5 นะครับ เป็นแบบไอ้นี่นะครับ ทรงโคลนนะครับ เป็นทรงโคลนแบบนี้นะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวนะครับ เราไปรีวิวร่าง shiny กันต่อนะทุกคนนะ คือจริงๆอ่ะร่าง shiny กับร่างเนี้ย พี่ว่าทุกอย่างมันเหมือนกันเว้ย มันต่างกันแค่โมเดลกับเอฟเฟกต์ตัวละครอะไรแบบนี้แหละ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปฟาร์มคิวอะไรให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวไปกลับมาเจอกันใหม่นะทุกคนเนาะ ไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่ก็ไปฟาร์มคิวมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะ 5,000 คิวนะครับก็คือพี่ไปเล่นในนี่มาทุกคนนะ story โลกหนึ่งนะครับด่านที่ 5 นะครับทุกคนเล่นทั้งหมด 5 เกมเนาะก็ได้ตาละ 1,000 คิวนะก็เล่นไป 5 เกมได้มา 5,000 คิว แล้วก็ไปซื้อมาแล้วนะครับ Book of Ending นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวก็เอ้ยเราต้องถอดตัวออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะผมแล้วนะแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 7 ดาวนะผมแหมไม่แน่ใจว่า EVO ไป 8 ดาวหรือเปล่านะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยว EVO ไปเลยดีกว่านะ เป็นร่าง Special หรือว่าร่าง shiny นั่นเองนะผมนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะดูทรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวทุกคนจำไว้นะว่ามันเป็นสีฟ้านะครับทุกคนเนี่ยตัวที่อยู่บนไหล่พี่นะครับเอาไปไหนละเดี๋ยวพี่ให้ดูทีนึงแล้วกันตัวที่อยู่บนไหล่เนี่ยมันเป็นสีฟ้าแสงสีฟ้าแบบนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเรา EVO กันเลยดีกว่านะทุกคนนะ อ่ะ EVO กันเลย ก็จะได้เป็นโอ้โหเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามีคำว่าวงเล็บ special มาเฉยๆนะทุกคนนะโอเคเราก็เป็น 7 ดาวเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะเป็นธาตุน้ำเหมือนเดิม damage เท่าเดิม attack ขึ้นไหล20 boost เงิน 15 เหมือนเดิมหมดเลยว่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ <laughs> มันเป็นสีชมพูครับ shiny ก็คือเป็นแบบเอฟเฟกต์สีชมพูอะทุกคนประมาณเนี้ยทุกคน คือทุกอย่างเหมือนเดิมพี่ว่า damage ในเกมหรือว่าทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นนะครับสำหรับการ EVO ตรงนี้นะทุกคน โอเคป่ะเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันในโหมด training นะทุกคนไปกันเลย โอเคครับทุกคนมาดูนะครับ ตอนนี้พี่อยู่ในโหมด training นะครับ ก็ spawn Elemental ออกมาเลือด 17.85 นะก็คือเกือบ 18 ล้านนั่นแหละ แล้วก็จะวางร่าง shiny ไปเลยแบบนี้นะครับทุกคน เอฟเฟกเป็นไง นะก็ยิงปืนเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอวะ คือยิงไปก็ได้เป็นกระสุนสีชมพูอะไรไม่ใช่นะทุกคน แค่เหมือนตัวมันเป็นสีชมพูจากสีฟ้า <laughs> เหมือนเดิมทุกอย่างอัพขั้นไปเลยดีกว่าทุกคนนะอัพขั้นไปเลยดีกว่า ดูแอนิเมชันใหม่นะครับ อันนี้แอนิเมชันใหม่นะครับ แสงก็เป็นสีชมพู อ่ะเป็นสีฟ้าด้วยโอ้ สรุปก็คือนะครับแอนิเมชันเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะทุกคนก็คือตัวนี้นะเว้ยตัวมันเองอะแสงที่ออกจากตัวมันเองนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ตัวละครอะกลายเป็นสีชมพูนะครับ แต่ว่าแอนิเมชันการโจมตียังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมเห็นปะเนี่ยสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับขั้นนี้ขั้นนี้ก็มีแอนิเมชันใหม่ เนี่ย สีฟ้าเหมือนเดิมเลยโอ้โหไม่ต้องพี่ไม่แนะนำให้ EVO นะครับทุกคนถ้าใคร G ไม่เหลือเยอะนะครับ ไม่ต้อง EVO นะตรงนี้นะครับทุกคนโอเคปะ แล้วก็ตี Elemental เข้า2เท่าเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคประมาณนี้อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าไฮบริด แล้วก็เดี๋ยวอัพเต็มไปเลยดีกว่านะทุกคนนะเหมือนเดิมเลยเนี่ยทุกคนเห็นปะ ดูที่ใช้เงินนะครับ 2.59 เหมือนเดิมเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยววางขั้นนี้ไว้เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับทุกคน เนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยครับ เนี่ยเหมือนเดิมหมดเลย ตี Elemental เข้า2เท่าเหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วก็ skill ก็น่าจะเป็นการล้างสถานะเหมือนเดิมนั่นแหละโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวพี่ใช้ skill ให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วกันไหนๆก็มาแล้วทุกคน ใช้ skill ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า skill มันทำอะไรได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเริ่มไปที่ตัวที่เป็นตัว none นะครับ นี่ตัว none นะครับ แล้วก็เสกออกมานะครับ แล้วก็ตัว powerful เสกออกมาอย่างละหนึ่งตัวนะทุกคน ตัวโคนนะครับ ปึ๊บปึ๊บเสกไปเรื่อย เสกไปเรื่อย จนกว่าจะไปถึงตัว none อีกรอบหนึ่งอ่ะ NONE อ่ะ เสกมาให้หมดทุกชนิดที่อยู่ในโหมด Elemental ที่เราสามารถเสกได้นะครับทุกคน อ่ะโอเค ครบเรียบร้อยนะครับ ตัว none ตัวสุดท้าย นี่นะครับ แล้วก็เรากดใช้ skill นะทุกคน ใช้ skill ก็จะเป็นการล้างสถานะนี่นะครับ ตัวที่ล้างไม่ได้ก็คือ mini boss นะครับ แล้วก็บอส แล้วก็ตัวแอร์นะครับทุกคน แล้วก็ตัวเกาะล้างไม่ได้นะครับ แล้วก็ skill เหมือนจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับทุกคน พี่รอจน cooldown เสร็จแล้วพี่กดมันก็ไม่ได้นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับดาไซนะครับ สามารถตี Elemental เข้า damage คูณ2นะครับทุกคน ก็คือถ้าเกิดว่า 9.59 ก็คูณ 2 เข้าไปครับ เป็น damage เท่าไหร่เรามาคำนวณกันดูไหมล่ะ 9.59 นะครับทุกคนคูณ 2 นะครับ นี่นะครับ 19.8 นะครับ ยังไม่รวมถ้าเกิดว่าแพ้ธาตุอะไรก็ตีแรงเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเกิดว่า monster เป็นธาตุไฟอะไรเงี้ย ก็เราก็จะตีแรงกว่านี้นะทุกคนประมาณนี้ โอเค อย่างอื่นคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ พี่ไม่แนะนำนะครับสำหรับใครที่มี G น้อยๆนะครับ ไม่ต้องทำนะครับตรงนี้นะ เหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกเป็นสีชมพูยังโอเคไง อันนี้เป็นเอฟเฟกต์แอนิเมชันเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะทุกคนเนี่ย โอ้เสียเวลาจริงๆเลย โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ